สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พาเข้าป่าโคกครับพี่น้องครับ มานาโคกครับ มื้อนี้พามารู้จัก สมุนไพรชนิดต่างๆ ดอกไม้ชนิดต่างๆ ในป่าโคกครับพี่น้องครับ ในจังหวัดนครพนมครับ ในจังหวัดนครพนมมีป่าดิบชื้นป่าโคก ป่าทามครับพี่น้องครับ แต่สมสมุนไพรต่างๆสิรวมอยู่ในป่าโคกส่วนมากครับพี่น้องครับ แต่เป็นป่าที่แห้งแล้งแต่กะ สมุนไพรหลากหลายครับพี่น้องครับ มาเบิง สมุนไพรป่าโคกครับ ป่าโคกริมทางครับ พามาเบิงบัวสันโดษครับ ใบใหญ่ๆครับ เป็นไม้มงคลครับ ต้นใหญ่ครับ ดอกกล้วยไม้ดินครับ เอื้องนางต่ายครับ เอื้องนางต่ายครับ หรือว่านเขาแพะครับ เป็นกล้วยไม้ดินครับ มีหัวใต้ดินครับ เอื้องนางไต่ครับ หรือว่านเขาแพะครับ เป็นกล้วยไม้ที่มีลักษณะแข็งแรงครับ ลำต้นแข็งแรงครับ มีช่อยาวครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ออม
ลักษลักษณะหัวของเขาครับ
มีใครที่อยากชมดอกของเขามีลักษณะ
ข้างล่างครับ สังกรณีครับ
ป่าสรรพคุณก็เหมือนกันเป็น
พันดอกสีม่วงครับ
อายุวัฒนะครับผมแล้วก็ยังช่วยในเรื่องการขับลมคนที่มีลมในท้องนะครับ
ว่านตูหมูบครับ
น่ารัก
กระเจียวพันดอกขาวครับ อันนี้ต้นเท้ายายหม่อมครับ ต้นเศรษฐีเรือนแก้วครับ หรือหวานเมียหลวงครับ ป่าโคกครับ
นอกเท่าๆนี่แหละ
เครือข้าวหนึ่งครับ หรือหมึกเฟืองปลาครับ หว่านเศรษฐีเรือนแก้วครับ หรือว่าต้นเมียหลวงครับ ริมหัวไหล่ไปนาครับ ป่าโคกครับ อันนี้หวานอึ่งครับ หวานอึ่งครับ ดอกเขาพรรษาครับ ดอกไม้ป่าครับ ข้างล่างก็เป็นทุ่งนาครับ นี่คือป่าโคกหัวไหล่ไปนาครับ ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ มื้อนี้สวัสดีครับ